กับเช่นเคยในช่วงถามตอบปัญหา iPhone นะครับผม หน้าจอนะครับมันต่างกันจังระหว่าง iPhone สิบเอ็ด กับ iPhone สอง Pro Max รู้สึกว่าจอ สอง Pro Max ติดเหลืองปกตินะครับแต่ว่าปิด True Tone ปิดอะไรต่างๆแล้วนะครับ เป็นหน้าจอปกติ เป็นที่หน้าจอนะครับ เนื่องจากว่าจอ แอล ซี ดี ก็คือ iPhone สิบเอ็ด ใช้จอ แอล ซี ดี กับ iPhone สิบสอง ใช้จอ โอ แอล อี ดี นะครับ ทำให้มันเลยต่างกันนะครับผม มันเลยดูสีเหลืองผิดปกตินะครับ หรือสีแบบเข้มกว่าปกตินั่นเองนะครับ อย่าตกใจกันไม่หาอะไรนะครับผม หรือถ้าเกิดไม่สบายใจไปเช็คที่ iCare ได้นะครับ อาจเป็นที่ตัวซอฟต์แวร์ก็ได้นะครับผมลองไปตรวจสอบ แต่หลักๆก็คือเป็นหน้าจอหลักๆนะครับ แต่คิดว่าเหลืองมากผิดปกติก็ไปเช็คที่ iCare ได้นะครับ สวัสดีในช่วงถามตอบปัญหา iPhone ห้องจะลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ